เอาเลยครับผมกลับสวัสดีร่วมกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Shockwave นะครับผมและในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Bizarre World นะครับผมใช่ ซึ่งเป็นแนวโจโจ้นะครับผมซึ่งเปิดใหม่นะฮะเป็นแนวเปิดใหม่เลยใช่ไม่ใช่แนวดิก็คือเกมมันเพิ่งเปิดน่าจะ 2 วันหรือเปล่าวะ 2-3 วันมั้งผมไม่แน่ใจนะคือเพิ่งเห็นในช่องชาวต่างชาติมานะผมตอนนี้คือตอนที่ผมอัดนี่ก็คือตอนตี 3:44แล้วนะ <laughs> คือกำลังจะนอนอ่ะแล้วแบบเจอแบบคลิปเกมนี้พอดีปั๊บเดินมาเปิดคอมเลย แล้วก็มาอัดเลยครับผมใช่คือผมก็ยังไม่ได้รู้อะไรเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะผมแต่เท่าที่รู้ก็คือในเกมนี้ Stand มันยังน้อยอยู่นะผมน่าจะไม่ถึง 10 ตัวมั้งน่าจะ 9 ตัวแหละผมเห็นในเขาทำไอ้นี่อยู่แบบ all Stand มั้งก็นะครับผมอ่ะเรามาเข้าเรื่องเกมกันดีกว่านะผมก็คือไม่ใช่เข้าเรื่องเกมหรือก็คือมาเล่นดีกว่า <laughs> มาเล่นดีกว่านะผมก็คือขั้นแรกนะผมมันจะให้เราแบบมารับ quest กับไอ้ตำรวจคนนี้นะผมแล้วมันจะให้เราไปปราบโจรนะครับผมที่อยู่ตรงนู้นนะฮะซึ่งคือเกมนี้แบบภาพสวยมากอะทุกคนดูดิ เนี่ย คือแบบอนาคตมันไปได้อีกไกลเลยนะผมว่าเนี่ยเกมเนี่ยดูดิ <laughs> สวยจริงเกมเนี่ยแล้วก็คือมันจะมีแบบ arrow drop ด้วยนะฮะแต่มันยังไม่ drop เอ้ยเอาดิโอกระเด็นดูดิขนาดแบบ combat มันยังทำได้สวยอ่ะ ตายโอ้โหเอาตายไว้ ตายง่ายอย่างวะ <laughs> โอเคก็ใช่มันจะมีแบบปุ่ม M ด้วยนะผมกด M มันจะมีแบบอัพ status ด้วยนะเนี่ยเลือดนะผมอันนี้ก็คือเลือดแล้วก็ Stand นะผมความแรงของ Stand แล้วก็ special นี่ก็คือพวกฮาร์มอนกับแวมไพร์นะฮะหน้ากากแวมไพร์อะไรพวกเนี้ยที่มันจะแบบทำให้เราเป็นอะไรเป็นเผ่าแวมไพร์นะก็นะครับผมเรามาตีกันต่อดีกว่าปั๊บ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 ผมจะตีหรือไปหาไอ arrow ดีวะเดี๋ยวผมขอตีเอาให้ครบ6ตัวก่อนแล้วกันนะตอนนี้เหลืออีก4ตัวฮะโอ้ย เฮ้ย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  ตัวสุดท้ายแล้วเฮ้ยตัวสุดท้ายปั๊บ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 โอเคสวยงามโอ้ได้จาก50มา268เฮ้ยได้ตังค์เยอะอยู่นะนี่ขออัพเลยแล้วกันนะผมเอาเป็นเลือดหน่อยอ่ะ1แล้วก็เอาเป็น Stand อีก1แล้วกันนะฮะจากนั้นผมขอไปวิ่งหา arrow กันก่อนดีกว่านะฮะผมเดี๋ยวมันจะเกิดตรงไหนวะผมไม่รู้อะเฮ้ย บอสเหรอ เวล2ปั๊บโอ้ยเฮ้ยโอ้โว้โว้โว้ปั๊บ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 ป๊าบกระเด็นเอ้า What หายไปไหนมึงหายไปไหนวะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คนเหรอ โว้โว้โว้เฮ้ยเชียแล้ว <laughs> เอาคิดว่าคนขอโทษโอ้โหเฮ้ยตายไหมเนี่ยเฮ้ยเอาตายเลยเหรอโอ้โหตาย <laughs> โอเคครับผมเราไม่ไปเสี่ยงดีกว่านะผมเราไปหา arrow กันต่อดีกว่านะมันอยู่ไหนวะแบบหายากจังเอ้ยตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะโอโรคาคานะครับผมสวยงามนี่ไงที่ re Stand นะผมแต่เก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้เพราะว่า กูก็ยังไม่มี stand จะเอาไปใช้ทำไมวะโอเคมันน่าจะอยู่แถวแถวซอกหลืบของตึกนะครับผมเราวิ่งหาแถวแถวซอกหลืบดีกว่านะฮะมันจะมีเปล่าวะแต่มันมีโรคาคะแล้วก็น่าจะมีพวก arrow ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจอธนูเลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วหรือเปล่าใช่เปล่า stand arrow เฮ้ยโรคาคะด้วยสวยงามเอ้ย <laughs> ว่าเจอสักทีแม่งวิ่งหาตั้งนานโอเคครับผมเรามาสุ่ม stand กันเลยดีกว่านะฮะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเก็บโรคาคะมานะมันทำไมมันคือถ้าของมันซ้ำแล้วมันจะเก็บไม่ได้เหรอโอ้อันนี้คือเพิ่งรู้นะครับผมโอ้ทำไมธนูมันใหญ่จังวะลูกธนูโอเคครับผมกดแทง เยอะชิง ดึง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  ได้เป็นกด E อะ โว้ได้เป็นชื่ออะไรวะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจำ stand พระเอกไม่ได้ไอ้สัสเลย <laughs> เอ่อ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  stand ของโจทาโร่อ่ะชื่อ โอเคครับผม <laughs> ไอ้เหี้ย จำชื่อ stand ของพระเอกไม่ได้ ก็นะครับผม Star Platinum นะฮะใช่ เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเอ้าโลคาคาผมหายไปไหนวะ What the hell man โอเคช่างมันนะครับผมก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนอยู่ละเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มดีกว่านะผมไปฟาร์มต่อแล้วไอ้ตำรวจอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมขอวิ่งหาตำรวจก่อนตำรวจอยู่ไหนใช่เดี๋ยว skill มันคือเนี่ยคือตอนเรียกอ่ะมันกด E นะผมเพื่อเรียกออกมาแต่เกมอื่นอ่ะคือกด E แล้วมันจะเป็นแบบท่าต่อยรัวๆใช่ปะแต่อันนี้มัน <laughs> คือกดแล้วมันเรียกออกมาอะไรวะเนี่ยแล้วกด Q คืออะไรอ๋อ dash dash เหมือนเดิมนะแล้วถ้า F อ่ะอ๋อ F คือบล็อกนะผมกด R R ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อนี่ตำรวจเจอตำรวจแล้วครับผมสวัสดีครับลุงเอ้ยทำไมอ่ะอยู่ๆมันก็พัง อะไรวะเนี่ย ต่อยแม่งคือมันไม่มี skill เหรอ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหล เอากูรับ quest ไม่ได้อีกอ๋อต้องเก็บ stand ก่อนฮะกูก็รับไม่ได้เหมือนเดิมนี่หว่าเอ้าไอ้ตำรวจไม่กูรับ quest อีกอันนี้มาคุยกับตำรวจคนนี้นะครับผมมันให้เราไปสู้กับบรูทกับบอสหนึ่งตัวอยู่ตรงนั้นนะอ๋อที่เดิมเหรอนี่ไงถึงแล้วโอ้นี่ไงบอสแต่ผมไม่รู้ skill อ่ะมันกด skill ไม่ได้อ่ะใช่ อ๋อฮะผมลืมไปเลยว่าเกมนี้มันมี skill นะครับผมแล้วก็ต้องซื้อด้วยนะฮะซึ่งกูไม่มีตังค์นะฮะผมนี่ครับผมแล้วก็ฮาร์มอน stand อันนี้ skill ของ stand นะครับผมแล้วก็ฮาร์มอนอ๋อผมคิดว่ามันต้องเก็บแบบเก็บพวกฮาร์มอนอะไรอย่างนี้นะผมแต่ที่ไหนได้คือมันแค่ต้องซื้อนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันต้องเลเวล5ก่อนหรือเปล่าถึงว่าจะซื้อได้โอ้ time stop นี่ต้องเวล50นะถึงจะใช้ได้โอ้โหเกินไปเปล่าเวล50เลยเหรอช่างมันต่อยก่อนแล้วกันเอ้ยเอาดิเอ้ยกระเด็นไปน้องชายโอ้โอ้ โอ้เฮ้ยผมกันได้อยู่โอ้ เกาะแตกเกาะแตก ต่อยดิต่อยดิ Star Platinum โอร่า ไม่มีท่าโอร่ากูพูดเองก็ได้วะเฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ยโอ้ยป้องกันก่อน ทำตามจังหวะตีบอสตีบอสโอเคกระเด็นไปน้องโอ้โหอู้อู้อู้กันดิน้องเออโอ้ยเอ้ยโอ้ยมันกันคืนผมไม่ไหว ว้าวว้าว เฮ้ยว้า เคโอ้โหเฮ้ยเกมแม่งยากอยู่นะไม่ใช่อะไรกูรับ quest ผิดตัวเดี๋ยว cancel ก่อนโอเคมันให้ไปรับตรงไหนวะคนนี้หรือเปล่าสวัสดีครับลุงอันนี้มันให้ไปฆ่าอ๋อนี่ไงสู้ตรงนู้นเอ้ยผมว่าเดี๋ยวผมลองไปดูก่อนผมเห็น NPC ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันคือแบบมันมีไอ้ NPC ใกล้ๆตรงที่ฟาร์มตรงแรกด้วยนะผมก็ลองไปดูก่อนนะว่ามันใช่ที่รับ quest หรือเปล่านะครับผม นี่ไงใช่คนนี้หรือเปล่า ไอเด็กน้อย เด็กน้อยอะไรไม่รู้กู ไปไหนต่อล่ะฮะเขาให้เราทำอะไรวะ โอเคโอเคครับโอเคครับผมก็ มองขึ้นไปข้างบนกูก็สงสัยว่า อะไรก็เลยหันมองขึ้นไปนะครับผมก็สรุปว่าเราต้องขึ้นไปสู้กับใครไม่รู้นะครับผมข้างบน จะเป็นใครนั้นก็คือ ใครวะอ๋อช่วยเด็กกูคิดว่าให้มาสู้ ผมไม่ได้กลัวแต่มึงกลัวอยู่เมื่อกี้แม่งเสียงสั่นเลยโอ้โห แล้วนี่อะไรวะบั๊กเหรอโอเคก็คือมันให้เรามาช่วยเด็กนะผมก็กระโดดลงไปเลยไม่เจ็บด้วยโอเคไม่เจ็บก็ดีกระโดดลงมาอ่ะส่ง quest โอเค โอ้โหเฮ้ย เวล5เลยนะครับผมสวยงามเราก็ได้ท่าไอ้นี่มาแล้วนะซื้อเลยโอเคตังค์ไม่พอ เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยทำไมมันอัพให้เองเหรอตอนแรกผมอัพแค่2เองนะทุกคนจำได้ปะผมอัพแค่2เองนะผมอัพ stand ไว้ให้หมดเลย <coughs> เฮ้ยไอสวัสดีครับลุง ตำรวจครับมี quest อะไรให้ทำไหมฮะแล้วโอ้ให้ไปตรงนู้นนะครับผมเฮ้ย Star Platinum เหมือนผมเลยอะคือมันออกง่ายเหรอมันให้ฆ่าตำรวจอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะ มึงเป็นตำรวจแต่มึงให้มาฆ่าตำรวจเนี่ยนะ ตัวยิงปืนตัวยิงปืนจุกหลบจุกหลบมาดิเอ้ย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 กระเด็นโอ้โหโอ้โห เข้าทีละ6แรงอยู่นะอู้15เลยเหรอเฮ้ยโอ้เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยทำไมแรงจังอะ ฮะโอ้โว้โว้ป้องกันไว้ป้องกันไว้ เอ้ยสวยครับผมเมื่อกี้ไปกด E ทำไมวะไม่ ยากอยู่นะ ป้าบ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 โอ้เอาตายง่ายยังอะสวยครับผมดีแล้วเหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นอีกตัวเดียวเย้ต่อยแม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้ Jesus เอ้ยเอ้ย get back here ไม่ get back ทำไมเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นครับพี่โอ้โหไม่มึงแรงอย่างวะฮะเอ้ยโอ้ยคิดว่าตายยังไม่ตายฮะโอ้เอ้ยเอ้ยสวยครับผมโอ้โหได้มา1,567 บาทนะครับผมสวยงามผมก็เอาไปซื้อเลยดิรออะไรเนี่ยฮะได้ใช้สักทีเอ้ยนี่ครับผม stand rush คือกดอ๋อนี่ไงโย ได้สักทีนะผมก็คือวิธีใช้เราก็ต้องแบบซื้อมาก่อนนะผมแล้วจากนั้นเราก็กด1นะผมแล้วก็กดคลิกมันก็จะใช้ skill ให้นะผมใช่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะสำหรับ cooldown ของ skill แรกนะครับผมแล้วตอนนี้ผมมีอยู่2 point ผมขอเอาไป up เป็น stand แล้วกันจะแรงๆไม่ต้องห่วงแล้วมาลองดูครับผมมันจะแรงแค่ไหนเอาละเอาเลย โอ้ ไม่ตายไม่ตายโอเคลงไงวะเฮ้อเฮ้อเอ้ยไม่ตายอีกโอ้โหมึงจะโหดไปไหนวะไอ้เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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 เอ้ยตายไปนะผมวะ ไอ้เหี้ยไม่อยากที่หมายเลยแม่งแบบโอ้โหคุณน่าจะไปดูแบบจุดฟาร์มมาก่อนโอเคก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม